ครับผมมื้อนี้ก็ เป็นวันอังคาร วันอังคารที่ 17 พฤษภาคม เวลา 19:32 นาทีครับ ตอนนี้อยู่ในท่าเรือ อยู่ลาน 45 ไร่เนาะฮะเนาะอยู่ลาน 45 ไร่ กำลังถ่ารถท็อปมายกตู้ให้อยู่ มื้อนี้ก็เมื่อยแน่ <coughs> ตั้งแต่เช้าพุ่นบ่ทันได้ เฮ็ดหยังอยู่ ตู้ผมกับตู้เอาไว้กินนะฮะตู้เอาไว้กินนี่ต้องรื้อใบหนึ่งรื้อแท่งลงใบหนึ่ง รื้อแท่งลงใบหนึ่งถ้า45ไร่มันก็สิยากแหน่จักหน่อยเพราะว่า ยากเขาหาตู้เนี่ยนะเพราะว่าเขาบ่ได้วางเป็นระเบียบนะว่าตู้เฮาอยู่ล็อกใดล็อกใด location ตู้เฮาสิบ่มีนะ ก็ต้องมาจ้างยามนะฮะจ้างยาม20 บาทเพื่อให้เขาหาตู้ให้ ยามเขาก็แล่นแป๊บเดียวเท่านั้นได้ตู้ เสียไป20 บาทค่ายามหาให้แต่ว่ามันก็ง่ายมันสะดวกเจ้าของนะครับ สะดวกเจ้าของ อันนี้ก็จะเป็นตู้ไปส่ง BP เป็น ถัง ประเภทน้ำมันเครื่อง ประเภทน้ำมันเครื่อง พอรถท็อปเขาสิยกให้เขาก็เตรียมตัวถอย เตรียมตัวถอยเขาล็อก EITU 3800 เบอร์ตู้เขาตรง EITU 3800 โอเคครับ ถอยใส่ ทุ่มกว่า กลับถึงบริษัทก็น่าจะประมาณ2 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่งแหละครับ เฮ้ยบ่แม่น ตอนนี้ทุ่มครึ่งเนาะกลับฮอดบริษัทก็ประมาณแม่นล่ะครับบ่เกิน2 ทุ่มครึ่งดอก ถอยมาเราก็ฟังเสียงแตร พอเขาบีบปิ๊ดเราก็เบรกปั๊บ อันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆเด้ เขาบีบปิ๊ดอีกเทื่อนึงเฮาก็ออกตัวได้นะอันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆ ผู้เพิ่นบ่จ้างเอ้ยผู้เพิ่นบ่จ้างยามหาตู้เพิ่นก็สิหาเอง หาเองเพิ่นก็สิย่างหาติครับ แต่ว่าผมนี่ถ้ายามอยู่นี่ผมสิจ้างแต่ยาม เพราะว่าหาเองนี่อู้ลำบากหลายพี่น้องกว่าสิได้ตู้บางเทื่อฝนตกริน นี่คือผู้เพิ่นหาตู้เองนี่ถือไฟฉาย ย่างเลาะหาตู้ โอ้ยกว่าสิพ้อตู้เป็น จักแม่นเท่าใดร้อยใบแหละทับเทิร์นๆกัน หายากครับ location บ่มีหม้องวางอะนะเขาวางไปทั่วทีป พอได้ตู้แล้วปึ๊บเราก็ไปเทอร์มินอล2เอาเอกสารไป เฮ็ด ใบปล่อย นะ อันนี้เว้าถึง วิธีการขั้นตอนการทำงาน ในการแล่นตู้มันก็ ขั้นตอนมันก็สิยากแหน่ ขั้นตอนก็สิยากแหน่อยู่ ยากกว่างานอย่างอื่นล่ะไปถ้าบ่ทันเป็นน่ะผมว่า ผมขับทีแรกอะขับใหม่ๆเนี่ยผมว่าโอ้ยแล่นตู้ แล่นได้บ่น้อนี่วะเอกสารแฮ่งหลาย สมัยก่อนนี่ผมแล่นนี่ผมเฮ็ดใบช่อเองนะฮะสมัยตั้งแต่10ปีที่แล้ว10กว่าปีที่แล้วแต่ปี 51 52นี่แหละประมาณนี้ผมแล่นตู้ ผมเริ่มแล่นตู้ แล่นยากครับสมัยแต่กี้เฮ็ดใบช่อเอง เดินเอกสารเอง ทุกมื้อนี้ก็สิยังมีอยู่ดอกบางบริษัท แล่นอยู่แหลมน่ะส่วนมากสิเฮ็ดใบช่อเองนะคนขับเฮ็ดใบช่อเอง แล้วก็สมัยก่อนนี่เศรษฐกิจประเทศไทยมันดีนะฮะเศรษฐกิจมันดีก็รถก็หลาย เข้าท่าเรือนี่ต้องรอนะฮะท่าโดนกว่าจะได้ตู้ กว่าจะมาถึงคิวเจ้าของ กว่าจะได้เฮ็ดเอกสารแล้วโอ้ท่าโดนพี่น้อง ทุกมื้อนี้ เศรษฐกิจบ่ดีก็แล่นตู้ง่ายแหน่แต่ว่าหั้น เงินในกระเป๋ามันน่ะบ่ค่อยมีปานใดนั่นนะฝืดเคืองนะพี่น้อง อันนี้รถก็โหลงเหลงสมัยก่อนนี่ท่าเรือนี่แน่นเอียดเด้ครับรถ จอดท่างานกันนี่เต็มรถหลายสมัยก่อน งานมันหลายนอนติล่ะครับสมัยก่อนผมมานอนอยู่ทางเข้า ปูสาดนอนแหน่ เว้าใหม่คือใหม่เนาะตั้งแต่10กว่าปีที่แล้ว ทุกมื้อนี่แล่นงานสำบายสำบายขึ้นน่ะนะ แต่ว่าหั้นงานน่ะบ่ค่อยมีหยัง แต่ว่าหั้นบ่ค่อยได้เงินนะเอาง่ายๆ โอเคพี่น้อง แค่นี้แหละครับเอาตู้ไปเฮ็ดเอกสารอยู่เทอร์มินอล2ก่อน